สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนๆช่องจอสปอยก่อนเตะทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันประจำวันศุกร์ที่ 15 สิงหาคมครับ และโปรแกรมวันศุกร์ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้ผมจอนสปอยเลือกมาให้กับเพื่อนๆทางหน้าช่อง 3 คู่เน้นๆจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันที่คลิปนี้ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ และที่สำคัญครับขอฝากครอบครัว community ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ที่รวบรวมเหล่าบรรดากูรูชั้นนำมากประสบการณ์ที่มีความรู้เกี่ยวกับฟุตบอล ข้อมูลเชิงลึกนะครับ ข้อมูลวิเคราะห์ที่จะนำมาตัดสินใจนะครับ ถึงความที่เป็นไปได้สูงนะครับในการนะครับเลือกที่จะ ลงไปนะครับนะ ก็สามารถเพื่อนๆครับ 99 JN มีแอดข้างหน้า และก็ต้อนรับเดือนสิงหาครับ เดือน ที่เปิดฤดูกาลใหม่นะครับ วันนี้จอนก็มีเสื้อยูนิฟอร์มสวยๆครับ มอบให้กับพี่ๆเพื่อนๆ เอาไปใส่กันได้เลยนะครับนะเลือกสีเลือกไซส์ครับ สามารถนะครับเพื่อนๆแล้วทักเข้ามาครับ รวมไปถึงหมวกอิมิเต็ดแก้วน้ำเยติเก็บความเย็นอิมิเต็ดกันลื่นนะครับ สามารถรับได้ที่ 99JN มีแอดข้างหน้าหรือตามนี้ได้เลยครับ วันนี้มีอะไรมานำเสนอเดี๋ยวไปฟังกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ ประเดิมสนามครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลครับ วันนี้ลิเวอร์พูลครับก็ประเดิมสนามเกมแรกวันนี้ในบ้านนะครับต้อนรับบรอนมัธครับทุกคนครับต้องบอกว่าผลงานของทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะ head to head เนี่ยนะครับลิเวอร์พูลค่อนข้างคมกว่านะครับนะไม่ว่าจะเป็นทั้งเกมในบ้านนะครับหรือว่าเกมเยือนนะครับของลิเวอร์พูลที่เจอกับบรอนมัธฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะบรอนมัธได้ทั้งไปทั้งกลับเลย3-0 2-0 นะครับถือว่าทำได้ดีนะแล้ววันนี้เป็นเกมประเดิมสนามด้วยนะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะใช่งานยากนะครับสำหรับลิเวอร์พูลที่จะเก็บ3คะแนนแรกในบ้านวันนี้นะครับนะส่วนผลงานในช่วง pre-season นะครับระหว่างของลิเวอร์พูลกับบรอนมัธเนี่ยนะครับก็ล่าสุดลิเวอร์พูลก็เพิ่งพลาดท่านะครับเสีย แพ้ทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับในคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ผ่านมานะครับแต่นั่นก็ เป็นช่วงที่ ลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับอาจจะมีเพลี่ยงพล้ำหน่อยนึงนะครับแต่ว่าลูกเกมครับลิเวอร์พูลก็ถือว่าก็ทำได้ดีนะครับนะถึงแม้ว่าจะไม่ชนะในเวลาก็ตามนะครับแต่ว่าการจบการ สร้างสรรค์นะครับมิติในเกมรุกนะครับถือว่าน่าสนใจเลยนะครับแล้วก็ได้ตัวผู้เล่น ที่มีประสบการณ์นะครับนะหลายคนเลยนะที่เสริมทัพเข้ามาฤดูกาลนี้นะสำหรับลิเวอร์พูลนะก็ผลงานในช่วง pre-season ถือว่า 4 เกมหลังแล้วลิเวอร์พูลเก็บชัยนะครับ3เกมนะครับแล้วก็รวมไปถึงเกมล่าสุดที่เสมอกับคริสตัลพาเลซด้วยนะครับแล้วก็มีเกมเดียวครับที่ลิเวอร์พูลแพ้ก็คือแพ้เอซีมิลานนั่นเองนะครับนะส่วนทางฝั่งของบรอนมัธอิลาโอล่านะครับอาจจะต้องปวดหัวหน่อยนึงนะครับเพราะผลงานในช่วง pre-season ที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุด 4 เกมเนี่ยนะครับนะบรอนมัธยังไม่ชนะเลยครับนะล่าสุดก็เสมอกับโซเซดัดนะครับนะทั้งโซเซดัด นะครับชุดใหญ่แล้วก็รวมไปถึงชุด B ด้วยนะครับเสมอนะครับไม่สามารถเอาชนะได้นะก็อาจจะต้องมีปรับกันอีกเยอะเลยนะครับสำหรับทางด้านของ บรอนมัธนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของความพร้อมครับของทั้ง2ทีมนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของแนวรับเนี่ยแนวตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าตัวเจ็บนะครับอาจจะมีนะครับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของ ติดโทษแบนนะครับอย่างเรื่องของกาเฟนเบิร์กนะครับที่ก็ นะครับไม่น่าจะมีชื่อในเกมนี้นะครับเพราะว่าติดโทษแบนจากเกมฤดูกาลที่แล้วนะครับนะ นะครับก็ วันนี้นะครับคาดการณ์นะครับวันนี้ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลก็น่าจะใช้เซตเดิมแหละนะครับนะแนวรุกก็น่าจะใช้ชุดเดิมนะครับที่ก็ นะครับ มีทางด้านของพวกนะครับอีคิติเก้นะครับสามประสานแนวหน้าวันนี้นะครับนะไคเรนฟอเรนเวิร์ดนะครับโฟดิคักโปนะครับ นะครับส่วน นะครับ ทางขวาก็จะเป็นโมซาร่านะครับ นะส่วนตรงกลางครับวันนี้ขาดกาเฟนเบิร์กนะครับแต่ก็ยังมีตัวเลือกอีกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์นะครับโซบอสไลน์เคอร์ติสโจนนะครับประมาณนี้ครับผมทุกคนฮะส่วนแนวรับครับก็มีทางด้านของฟิมปงนะครับเฟอร์จิลฟานไดนะครับโคนาเต้แล้วก็ลัสเคอร์เคสนะครับที่ก็เป็นผู้เล่นนะครับหน้าใหม่นะครับที่ก็วันนี้เจอกับทีมเก่านะอย่างบรอนมัดด้วยนะครับคือเคสที่ย้ายมานะครับเกมที่ถือว่าทำได้ดีครับเกมล่าสุดนะครับ นะส่วนรายอื่นนะครับก็ยังมีทางด้านของ ลีโอลินี่อีกนะครับที่ก็เพิ่งเสริมทัพเข้ามาใหม่นะครับนะก็เป็นแนวรับนะครับจากปรามานะครับก็ผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยนะครับก็น่าจะมีชื่อสำรองวันนี้นะครับสำหรับทางด้านของลีโอลินี่ นะครับส่วนทางฝั่งของบรอนมัธนะครับอาจจะต้องปวดหัวหน่อยนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่ก็หมดสิทธิ์ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอเนซูนาวนะครับที่ก็พักยาวๆเลยนะครับที่ก็บาดเจ็บนะครับ ACL นะครับรวมไปถึงทางด้านของลุยส์คุกนะครับ นะครับจัสตินคูเวิร์ดนะครับที่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บไม่ได้ร่วมทางในเกมนี้นะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของไลออนซิตี้นะครับหลุยส์ซินิเจล่านะครับที่ก็มีข่าวว่าได้กลับมาฝึกซ้อมแล้วแต่ก็ยังต้องรอเช็คฟิตนะครับนะ ส่วนผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่เพิ่งย้ายเข้ามานะครับวันนี้ต้องบอกว่าบรอนมัธเนี่ยนะครับหลังจากที่ปล่อยผู้เล่นแนวรับไปพอสมควรนะครับวันนี้ก็นะครับเสริมทัพเข้ามานะครับก็มีทางด้านของเดกิเต้นะครับที่เพิ่งได้มาใหม่ นะครับ นะส่วนตัวหลักๆที่ย้ายออกไปก็จะมีพวกเคอร์เคสอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของซาบันยี่นะครับที่ไปอยู่ทางด้านของ PSG นะครับแล้วก็ดีนฮอยเซนอีกนะครับก็ทำให้วันนี้นะครับปัญหาเกมรับของบรอนมัธเนี่ยนะครับอาจจะต้องปรับจูนกันพอสมควรเลยนะครับนะ ก็คิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลไม่น่าจะยากครับนะประเดิม3แต้มแรกในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ลิเวอร์พูลครับใสๆนะครับมา2ให้3จัดไปลิเวอร์พูล มาต่อกันที่คู่ที่2ครับทุกคนนะครับวันนี้มาดูกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับเวลา 01:45 ครับ วันนี้ครับแลนส์ครับประเดิมสนามต้อนรับผู้มาเยือนนะครับอย่างโอลิมปิกมาร์เซยนะครับสถิติฤดูกาลที่แล้วครับถือว่ามาร์เซยครับทำผลงานได้ดีครับชนะแลนส์ทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมเยือนนะครับที่ชนะ 2-1 แล้วก็เกมในบ้านที่ก็ถล่มไป 4-2 นะครับวันนี้ครับมาเจอกันเป็นนัดแรกนะครับที่ก็ต้องบอกว่า มีโอกาสนะครับแล้วก็มีแนวโน้มครับที่วันนี้โอลิมปิกมาร์เซยน่าจะเป็นฝ่าย นะครับมีแต้มกลับบ้านเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าถ้าเรามองในเรื่องของผลงานในช่วง pre-season นะครับและนะครับเก็บใช้ได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับจาก5เกมหลังนะครับนะก็3เกมล่าสุดครับเสมอทั้ง3เกมเลยนะครับนะก็มีเกมที่เจอกับเจนัวนะครับล่าสุดเสมอกันไป 2-2 นะครับเกมที่ไปเยือนนะครับเจอกับเรอัลโซเซดัดนะครับทั้งโซเซดัดนะครับ ชุดหลักแล้วก็โซเซดัดบีนะครับเสมอกันไปนะครับส่วนทางฝั่งของมาร์เซยนะครับถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับล่าสุดก็เพิ่งถล่มแอสตันวิลล่ามา 3-1 นะครับความมั่นใจถือว่าเต็มเปี่ยมนะครับสำหรับมาร์เซยนะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นเกมเยือนของมาร์เซยนะครับแต่ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าระบบนะครับก็ถือว่าค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของโรเบโตเดเซบี้วันนี้นะครับส่วนในเรื่องของความพร้อม นะครับก็ทางฝั่งของแลสเนี่ยอาจจะมีผู้เล่นหลักๆนะครับที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับทางด้านของอาริดูเซดูนะครับที่ก็บาดเจ็บนะครับ ACL นะครับก็น่าจะพลาดทั้งฤดูกาลเลยนะครับสำหรับทางด้านของเซดู นะครับแล้วก็รวมไปถึงรายทางด้านของลิเลียมบาสเซียนะครับก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกันนะครับอาจจะต้องรอเช็คฟิต นะครับแต่ก็ยังมีทางด้านของ กาลงนะครับแล้วก็เกงคามาร่านะครับที่ก็ติดโทษแบนนะครับนะส่วนผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่เพิ่งย้ายเข้ามาก็มีทางด้านของ วาเลนตินนะครับลงซิเย่นะครับแล้วก็กองแตงมาแรงนะครับที่ก็ย้ายมาจากมักเซยนะครับวันนี้เจอทีมเก่าด้วยนะนะครับจะได้เจอทีมเก่าแบบนี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียว นะครับ ส่วนทางฝั่งของโอลิมปิกมาร์เซยครับผมวันนี้นะครับตัวบาดเจ็บก็จะมีทางด้านของฟาริสมุมบายา นะครับแล้วก็ทางด้านของจ็อบฟรีนะครับกองด็อกเบียนนะครับลูเบนบรังโก้นะครับที่มีการบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้านของฟาคุนโดนะครับเมดิน่านะครับอันนี้ติดโทษแบนนะครับจากฤดูกาลที่แล้วเนาะก็ไม่สามารถใช้งานได้ในเกมนี้นะส่วน นะครับผู้เล่นที่น่าสนใจเลยนะครับอย่างทางด้านของเมสันกรีนวูดนะครับที่ก็เกมที่แล้วทำประตูด้วยนะสำหรับเกมที่เจอกับแอสตันวิลล่านะครับก็ น่าจะเป็นตัวความหวังนะครับในเกมค่ำคืนนี้ด้วยนะครับนะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของแองเจลโกเมส ปีเอลบามิยองนะครับเอ็นดีเอสฮอยเบิร์กนะครับก็ล้วนแล้วเป็นผู้เล่นที่นะครับ มาประสบการณ์นะ นะครับส่วนปัญหานะครับที่อาจจะต้องปรับแก้นะครับนั่นก็คือแนวรับนะครับเกมรับของทั้งคู่นะครับที่ก็อาจจะนะครับเสียประตูค่อนข้างง่ายนะครับก็มีแนวโน้มเหมือนกันนะครับที่คู่นี้อาจจะมีโอเวอร์กันนะครับนะผลรวมประตูน่าจะเกิน3นะครับแต่ว่าความได้เปรียบวันนี้นะครับยังอยู่ทางด้านของมาร์เซยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้นะครับคู่ที่2วันนี้ให้มองไปที่โอลิมปิกมาร์เซยนะครับประเดิมสนามเก็บ3คะแนนแรกได้อย่างแน่นอนและก็คู่นี้โอเวอร์90นาทีก็น่าสนใจเหมือนกันครับจัดไปคู่ที่2ปิดท้ายคู่ที่3วันนี้ครับขยับขึ้นไปช่วงเวลา 5 ทุ่มครับกลับมาที่เดฟเบพูคาวนะครับวันนี้นะครับ เซเนฮอฟนะฮะกอสซาปาสนะครับวันนี้ทีมจากเยอรมันบีเจนจะเปิดประเดิมสนาม นะครับฤดูกาลใหม่นะครับ กับทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันอย่าง เลเวอร์คูเซ่นนะครับภายใต้การคุมทีมของอิริกเทนฮากนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับ ไม่เคยเจอกันมาอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เจอกันครั้งแรกนะครับแล้วก็ประเดิมสนามฤดูกาลใหม่เลยทีเดียวนะครับเซเนฮอฟกอสซัตปลาสเนี่ยถือว่ามี2เกมนะครับในลีกนะครับเยอรมันดีเจนถือว่าทำได้ดีเลยนะครับรวมไปถึงเกม pre-season นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหอยู่ในช่วงที่ เข้าฝักเลยทีเดียวนะครับนะก็เก็บชัยมา5เกมติดต่อกันแล้วนะครับ นะส่วนทางด้านของ ทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นของอีริกเทนฮากเนี่ย นะครับเพื่อนๆยังจำได้ไหมครับเกมประเดิมของอีริกเทนฮากที่เจอกับ ฟลาเมงโก U20 นะครับที่เลเวอร์คูเซ่นพ่ายแพ้ฟลาเมงโกไป5-1นะครับซึ่งต้องบอกว่า นะครับระบบนะครับมันยังไม่ลงตัว นะครับกับการที่วันนี้นะครับสื่อเขามองว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ย ต้องชนะ นะครับผลต่างนะครับถึง3นะครับซึ่งส่วนตัวจอห์นมองว่ามันอาจยังไม่เหมาะสมนะครับณขณะนี้ นะครับเพราะว่าตัวหลักๆของ นะครับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะครับหายกันไปเยอะนะครับส่วนรายที่ยังมีอยู่นะครับก็ยังไม่เข้าระบบของเทนฮาก ดีพอนะครับทุกคนนะครับล่าสุดก็แพ้เชลซีมา 2-0 นะครับก็ทำอะไรแนวรับเชลซีไม่ได้เลยนะครับรูปเกมนะครับก็โดนเชลซีกดอยู่ฝ่ายเดียว นะครับซึ่งมามองดูแล้วเนี่ยนะครับโอเคนะครับถ้าเราวัดในเรื่องของมาตรฐานนะครับนะเลเวอร์คูเซ่นดีกว่าโอกาสชนะมีสูงครับแต่จะชนะด้วยผลต่าง นะครับที่ขาดลอยเนี่ยนะครับจอนมองว่าเป็นไปได้ยากครับแล้วก็มองว่าวันนี้แนวรุกของนะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับนะก็ซับปลาสนะครับ ยังมีดีพอนะครับที่จะเจาะแนวรับของลิเวอร์คูเซ่นได้นะคู่นี้ครับมี2ทางเลือกครับวันนี้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างเซเนฮอฟก็ซับปาร์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งทางเลือกครับที่น่าสนใจเลยโอเวอร์90นาทีครับหรือจะมองที่45นาทีก็ได้ จัดไป